ผมขายมายี่สิบปีแล้วไม่เคยเลยว่าใช้ไม่ดี
เออ
ไม่มีเพราะนั้นถ้าใครว่าใช้ไม่ดีมาเอาเงินคืนไม่ต้องใช้มัน
โอเค <laughs> อ่าสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ
ผมวันนี้ขออนุญาตมาหาอาจารย์ในยามเกือบวิกาล
ครับ ครับ
<laughs> ได้ไหมครับอาจารย์
<laughs> ได้ครับได้ครับ
ไม่รีบไปไหนนะ
ไม่รีบไปไหนไม่รีบไปไหน
ครับ ผมที่ต้องรีบเพราะว่าเมื่อกี้ผมมาจากนู่น
ครับ
จันทบุรีระยองอะไรอะจำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่าเขาปลูกไอ้ทุลงทุเรียนต่างๆนะ
ครับครับ ครับ
ต่างๆเยอะเลย
ครับผม
ทีเนี้ยผมไปเจอพี่น้องเกษตรกรเขาถามกันเยอะ
ครับ
พอดีผมแนะนำว่าเนี่ยเรามีปุ๋ยอินทรีย์นะ
ครับ
มีอะไรต่างๆนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยครับบรรยากาศเหมาะมาก
ครับ
ด้านหลังผมนะก่อนที่ผมจะคุยต่อผมอยากให้ทราบนิดหนึ่งว่าตรงนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน
ครับ
กลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านดอนยอ
ครับผม
ประธานวิสาหกิจแห่งนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อผมเองชื่อคุณสมานรักษาพราม
อาจารย์สมานรักษาปราม
ครับ ครับผม
แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามารักษาพืชแล้ว
รักษาพืชแล้ว <laughs> ที่ยั่งยืน
<laughs> ที่ยั่งยืน
<laughs> ครับ
อาจารย์ยังไงตรงนี้เป็นกลุ่มเห็นมีโรงเรือนนู่นตรงนี้ตรงนู้นนอกประชุมยังไงที่นี่ทำอะไร
ครับ ครับ ก็กลุ่มนาแปลงใหญ่ทีแรกเราผมเองก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา
ครับ อ่า
ตามอ ของเกษตรอำเภอ
ครับ
ว่าต้องรวมกลุ่ม
อืมอืม
ทฤษฎีใหม่ต้องรวมกลุ่มให้ อย่างน้อยๆต้องมีสามสี่ร้อยไร่
โอ้แปลงใหญ่ต้องสามร้อยไร่ขึ้นไป
ในในใน สามร้อยไร่ในในสามร้อยไร่นี่ของผมก็ร้อยกว่าไร่แล้ว
อืม โอ้
<laughs> ก็เหลืออีกสองร้อยกว่าไร่หา นอกๆอีกสองร้อยกว่าไร่
อ่า
ก็ได้สามร่วมสี่ร้อยไร่
เป็นนาแปลงใหญ่ดอนยอ
เป็นนาแปลงใหญ่ครับ
ก็แน่นอนว่าเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับเป็นเกษตรอินทรีย์
และแน่นอนว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
<laughs> ครับ
แต่
ครับ
เวลานี้เกษตรกรเนื่องจากปุ๋ยเคมีมันแพง
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวผมถามอาจารย์นิด
ครับ
ผมไปมาทุกที่นะเขาส่วนใหญ่เกษตรกรนี่ต้องบอกว่าเขาติดเรื่องของปุ๋ยเคมีมากๆไม่ว่าทางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้
ครับ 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 ครับ
ภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลาง
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ไปเจอพี่น้องอย่างสวนปาล์มนี่
ครับ
ผมก็ใช้แต่เคมีหมดเลย
ครับ
ทีนี้พอประเด็นต่อมาก็คือว่าถ้าเขาเปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
มาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย
ครับ
ผลผลิตของเขาเนี่ยจะตกต่ำหรือเปล่าอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ชัดเจนไปเลยครับ
อ๋อจริงๆ ครับ ครับจริงๆคืออย่างนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์
อ่า
หลายๆคนถามว่าเอ๊ะปุ๋ยอินทรีย์เวลาใช้แล้วมันไม่ได้ผล
อ่า
ปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่ได้ผลน่ะต้องดูค่าวิเคราะห์ครับ
อ่า
ค่าวิเคราะห์ว่าในในในหนึ่งกิโลเนี่ยมี N เท่าไหร่ P เท่าไหร่ K เท่าไหร่
อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นเขาหาค่า โอ เอ็ม ค่า Organic Matter
ครับ
แล้วก็ค่า จี ไอ ค่าการย่อยสลาย ค่าการย่อยสลายของกรมวิชาการเกษตรตั้งไว้ที่ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของผมนะครับเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ค่าวิเคราะห์เนี่ยมีอยู่ ร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
เกือบเกือบสองเท่าอ่ะ
อืม
ค่าการย่อยสลายที่สมบูรณ์
ครับ
การย่อยสลายที่สมบูรณ์คือเราเอาอินทรีย์วัตถุเอาฮิวมิกมาเอาเอาฮิวมัสมากองไว้
อืม
ซากพืชซากสัตว์มากองไว้
ครับ
ต้องใช้เวลาอย่างน้อยต้องเจ็ดเดือนแปดเดือนถึงหนึ่งปีค่าอยิ่งยิ่งไว้นานค่าอินทรีย์วัตถุหรือว่าค่าการย่อยสลายคือค่า
อืม
จี ไอ
อ่า
มันจะสูงไปเรื่อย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 นั่นคือการย่อยสลายที่สมบูรณ์แล้ว
ครับ
พืชเอาไปใช้ได้ทันที
อืม
แต่ปัญหาของปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปเนี่ยทำไมค่าเขาตั้งไว้ที่แปดสิบ
ครับ
บางคนได้แค่แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองก็คือผ่านแล้วแต่ของผมร้อยสี่สิบกว่าเกือบสองเท่า
อ่า อืม
ทำไมถามว่าดีไหมค่าการย่อยสลายเนี่ย
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันวัดวัดกันตรงนี้
อืม
ค่า organic matter เขาตั้งไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของผมเกือบสามสิบ
อ๋อ
ยี่สิบแปดกว่า
เผื่อไว้อะ
ไม่ใช่เผื่อมัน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 ธรรมชาติของอ่าอินทรีย์วัตถุหรือว่าค่าของต่างๆที่เราเอามาใช้เนี่ยมันค่ามันสูงอย่างอย่างตัวเนี่ย
อืม ครับ
มูลโคขุน
อ่าอ่าเดี๋ยวดูดู
ทำไมต้องเอามูลโคขุน
อืม
อ่ามูลโคที่ขุนเนี่ย หมายความว่าค่าอาหารของของโคเนี่ยมันมีกากถั่วเหลืองมีข้าวโพดแล้วมีวิตามินบีต่างๆ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาโคกินแล้วโปรตีนมันสูง
อืม
มีปลาป่นด้วย
ปลาปน
ปลาป่นมีให้โคกิน
คืออันเนี้ยอาจารย์กำลังพูดถึงว่าไอ้วัตถุดิบในกระสอบของอาจารย์เนี่ย
วัตถุดิบ ใช่
ว่ามันมันมีค่ามีธาตุอาหาร
ธาตุอาหารครบ
ครบ
มีแล้วก็มีธาตุเสริมธาตุรองครบ
อืม
แล้วแต่ละค่าเนี่ยมันมีสูงเอ็น
มีสูง
พีแล้วไอ้ เอ็น พี เค ในในในปุ๋ยเนี่ยมีเกินแปด
ครับ อ่าอ่า
แต่พืชพืชทั่วไปเนี่ยกินปุ๋ยแค่แปดเปอร์เซ็นต์เอง
ครับผม
ในนาข้าวก็ใช้ไม่เกินแปด
อืม
เพราะนั่นแหละเรามีแค่นี้มันก็พอแล้ว
พอแล้วแหละ
แต่ความ ความ เป็นเกษตรกรที่รู้เท่าไม่ถึงการว่าทำไมปุ๋ยอินทรีย์ใช้แล้วไม่ได้ผล
อืม อืม
มันมีเยอะแล้วใช้ที่ไม่ได้ผลเนี่ยแต่ใช้ที่ได้ผลก็มีเยอะ
อืม
คุณต้องหาเลือกตามค่าวิเคราะห์ของปุ๋ย
ครับ
เวลาใครไปขายขอค่าวิเคราะห์ดูหน่อยที่ของคุณมีค่าวิเคราะห์เท่าไหร่ เอ็น พี เค เท่าไหร่ค่าอินทรีย์วัตถุค่า โอ เอ็ม ค่า organic matter อยู่ที่เท่าไหร่
หมายความว่าปุ๋ยแต่ละยี่ห้อแต่ละตัวเนี่ย
ใช่เราต้องต้องดูก่อนเลยเราเราไม่ดูเนื้อรู้
ผู้ซื้อผู้ซื้อเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเขาต้องถามก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
ว่าว่าข้อมูลของคุณมีค่า
อ่ามีค่าวิเคราะห์ไหมถ้าไม่ถ้าไม่มีคุณต้องไปหามาถึงจะมาเสนอขายถ้ายังไม่รู้เรื่องอะไรก็คุณอย่าพึ่งเลย
อืม อันนี้คือข้อมูลรับรองจากกรมวิชาการเกษตร
ข้อมูลรับรองกรมวิชาการเกษตรแล้วตรงนี้ข้อมูล
อืม
ที่เราเราเชื่อถือได้ระดับหนึ่งแล้วเพราะข้างในเราไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี
อ๋อ ครับ
กว่าจะรู้ได้ต้องใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือนให้พืชไปกินก่อนเพราะนั้นแหละเบื้องต้นเรารู้จักค่าวิเคราะห์
ซึ่ง ครับ
เนี่ยก่อนอื่นต้องเอาดูก่อนเลย
อ่า
เราเลือกซื้อได้จะถูกจะแพงมันอยู่ที่ตรงนี้
ซึ่งผู้ผลิตปุ๋ยที่มีคุณธรรม
ใช่
ต้องปฏิบัติตาม
ต้องปฏิบัติตามนี้
อย่างเคร่งครัด
ใช่
อืม
แล้วก็ของเราในนี้กับในนี้นะมันเรา
ต้องตรงกัน
ตรงกันเพราะเราเอาในกองมามามาพิสูจน์กัน
อ่า ครับ
เพราะนั่นแหละปุ๋ยของเราเนี่ย เราไปขายที่ไหนที่ไหนนะ
อ่า
ไม่มีเลยคำว่าที่ไม่ดีอ่ะไปถามเลย
ที่ไม่ดีที่ว่าไปตรวจจับเจอหรืออะไรต่างๆ
อ่าไม่ไปถามเลยเราท้าพิสูจน์ไม่มีไม่มีไม่มีตรงนั้น
ไม่เคยมีประวัติศาสตร์ <laughs> ไม่มีตรงนั้น
อ่าแม้แต่สวยังยอมรับเท่าทุกวัน
<laughs> สวชื่ออะไรนะ
อ่า สอ่าสว
<laughs> ยโสธร
สมบูรณ์ทองทองอุราน
ทองโบราณยโสธร
อ่าพวกพวกกันนั่นแหละ
ครับผม
แล้วทีนี้ อ่าชาว
อ่า
ทุเรียน
ครับ
ทุเรียนหรือว่าพืชเงาะทุเรียนไม้ผลต่างๆ
อ่า
เขาเขากลัวว่าเอาไปแล้วใช้ไม่ได้ผล
อ่า
ก็ถ้าคุณกลัวไม่ได้ผลนะคุณเอาสูตรที่คุณเคยใช้เคมีที่สูตรสูงๆอ่ะ
อืม
สิบหก หก ยี่สิบหกหรือว่าสูตรสิบหก สิบหก สิบหก สามตัว
ครับ
เราเอามาหนึ่งลูกแล้วเอานี่มาสักสามลูกแล้วมาผสมกัน นั่นน่ะจะสุดยอดมีธาตุเสริมธาตุรองธาตุหลักอยู่ในนี้พร้อมเลย
หมายความว่าก่อนที่คุณจะปรับเปลี่ยนจากเคมีมาเป็นอินทรีย์ในทันทีทันใดเนี่ย
อ่ามาใช้มา ใช่คุณถ้าคุณยังไม่แน่ใจก็ลองเอาปุ๋ยสูตรที่คุณใช้อยู่อ่ะเอามาหนึ่งลูกแล้วผสมอินทรีย์สามลูก
คุณก็ ค่อยๆ อ่า ครับ ซ่า
แล้วค่าของมันออกมาไม่ไม่ต่างกับเคมีล้วนๆครับ
ครับ อย่างกรณีนี้ห้าสิบกิโล ก็คือเท่ากับใช้เนี่ยสามกระสอบ
ให้ ไอ้ใช้อินทรีย์สามร้อยสิบกิโลแล้วก็เอาเคมีที่คุณใช้อยู่ห้าสิบกิโล
ร้อยห้าสิบกิโล ร้อยห้าสิบกิโล ต่อห้าสิบกิโล
ครับเราเอาเอามาผสมผสานกันมาคลุกกายเคล้าเข้ากันแล้วก็ลองถ้าคุณไม่แน่ใจเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ต้องต้องต้องเอาแบบนี้
สามต่อหนึ่ง อ่า ผลผลผลิตนี่ที่ได้เนี่ย
ผลผลิตในในนี้มีมันมีเสริมมีรองครบ
หมายความว่าผลผลิตทุเรียนที่ออกมาเนี่ย
แต่ในในปุ๋ยเคมีมัน ในปุ๋ยเคมี
มันจะได้เท่าเดิมไหม
เท่าเดิมดีกว่าในปุ๋ยเคมีไม่มีธาตุเสริมธาตุรองไม่มีเพราะว่ามันมี
อ่า ครับ มา
N เท่านี้ P เท่านี้ K เท่านี้
ครับ
แต่ธาตุเสริมธาตุรองมาจากพวกอาหารที่ต่างๆอย่างกากตะกอนยีสต์ไอ้พวกเนี้ย
อืม นี่นี่นี่
มันมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมอย่างปลาป่นเนี่ยอย่างปลาเนี่ยมันก็มามีจากกระดูกอะไรแคลเซียมจากปลา
ครับ นี่นี่นี่นะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังดีกว่าครับ
แคลเซียมแมกนีเซียม
ส่วนประกอบนะเมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วคือมูลโคเนี่ยคือโคขุนสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ มันโคขุนครับ
กากตะกอนยีสต์เนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วส่วนประกอบที่สำคัญซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ชนิดอื่นบางทีบางยี่ห้ออื่นเขาไม่มี
ไม่มี
นั่นก็คือกากตะกอนโรงงานปลากระป๋อง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้ยังไงอาจารย์คนจะเชื่อได้ไหมว่าปลากระป๋องมันยังไงมายังไง
ก็ คือ ปลากระป๋องที่หมดอายุทั่วประเทศอะ
เออเออ
เวลาเวลาเขาเอารถไปส่งเนี่ยเขาก็ทางเชลเหลืออีกสิบวันเจ็ดวันเขาก็เอาลงมาแล้ว
ครับ อ่า
เพราะว่ารู้ว่ารถจะมาส่ง
อืม
พอเอามากองกองแล้วก็เอาเอาใส่ลังแล้วก็คืนมา
ครับ
โรงงานปั๊บมาถึงโรงงานโรงงานมีเครื่อง
อืม
เปิดปั๊บแล้วก็เอาใส่ในบ่อบำบัดแล้วก็กวนกวนกวนนะ
อืม ครับ
กวนกวนแล้วก็ใช้จุลินทรีย์จับให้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 เป็นก้อนเลยที่กวนกวนเป็นก้อนแล้วก็เอาเข้ามาเข้าเครื่อง
อ่า
centrifuge
อ่า
centrifuge คือเครื่องสลัดแห้งอ่ะ
อ่า
สลัดให้น้ำเบี่ยงน้ำออกไปเหลือแต่กากแล้วก็เอาเข้าไซโล
อ่า อ่า ครับ
เราก็เอารถสิบล้อเข้าไปรับ
เข้าไปรับ
อ่าเราเราเราก็เข้าเข้าไปรับเอามาแล้วก็ชั่ง
อืม อืม ครับ
ออกจากโรงงานแล้วก็เราเอามาหมักต่ออีก
ครับ
ครับ
ไอ้ผม
เพราะว่าตัวนี้มันเวลาออกจากโรงงานต่างๆเราต้องต้องมีมีตัวอ่ามีมีตัวเขาเรียกรอรอรองอรองรองอห้าอีกตัวหนึ่ง
อืม
เพื่อ ผมผมเป็นบริษัทกำจัดวัสดุเหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่มีพิษถูกต้องตามกฎหมายเอาออกมาได้
อ่า อ๋อมีใบอนุญาตเรียบร้อย
มีใบอนุญาตตัวนั้นแต่ถ้าโรงงานอื่นไม่มีไม่มีตัวนั้นนะเอาออกมาครับมันไม่ได้
รองอห้า อ่า
ไม่ได้เพราะว่าไม่มีไม่มี ดีลกับอุตสาหกรรมได้ตัวเนี้ยเราต้องต้องดีลเอาของเอาของในโรงงานเอาออกมาเราเราเราจะต้องมีมีตัวนี้คีย์ไปที่โรงงานอุตสาหกรรม
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมก็ก็ต้องยืนยันตอบรับเราถึงเข้าไปเอาได้
อ่า
เนี่ยของเรามันมีพร้อมตรงเนี้ย
ไอ้ถามนิดหนึ่งอาจารย์คือผมไม่รู้ว่าเอ๊ะโรงงานปลากระป๋องมันจะสามารถมีกากตะกอนโรงงานปลากระป๋องมากพอในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เหรอครับ
ตราบใดที่ คนยังบริโภคปลากระป๋องทั้งประเทศ
ครับ อ่า
ตราบนั้นปลากระป๋องยังไม่มีหมดครับ
ตั้งแต่อาจารย์ผลิตมาซึ่งใช้สูตรเนี้ย
ไม่เคยหมดไม่เคยหมด
ไม่เคยบดเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยไม่เคย
มีตลอด
มีตลอดเพราะว่าเขาเข้ามาเข้ามาแล้วก็ทำลายเข้ามาทำลายเข้ามาทำลาย
อืม อืม
เข้ามาทำลายเสร็จเขาก็บำบัดเรียบร้อยเขาก็ได้ค่าตัวนี้อีก
เว
แทนที่จะทิ้งเปล่าเขาก็ได้เอาเอามาบริหารจัดการได้อีก
อืม สรุปแล้วว่าสูตรของเราเนี่ยปลากระป๋องคือใส่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็คือสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีการผิดสูตรใดๆอ่า
ครับ ใช่ใช่ ไม่ไม่ผิดไม่ผิดเพราะนั้นอ่ะ ของเรามีเสริมมีธาตุรองธาตุหลักพร้อม
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าคุณไม่แน่ใจก็โอเคมีบวกเข้าไป
อย่างที่บอกไปตอนต้นแล้ว
เออเอาเอาไปใส่ต่างหากนะแต่แต่เราจะเอาไปบวกในนี้ไม่ได้เพราะว่าเราทำปุ๋ยอินทรีย์
ครับ ทีนี้ อ่าครับผมเพราะเราปุ๋ยอินทรีย์ต้องออร์แกนิกถูกต้อง
ครับ ใช่เออแล้วคุณก็เอาไปทำเอง
อ่าคุณไปผสมเอง
เออผสมเองใช้เอง
ทีนี้ วัตถุดิบสำคัญอีกตัวหนึ่งอาจารย์ครับซึ่งหลายปุ๋ยหลายยี่ห้อเขาใช้เป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์นั่นก็คือเขาเรียกว่ามูลค้างคาว
บนข้างข่าว
<laughs> มีอยู่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ของเราอ่าของเราตัวนี้เป็นเป็นกัวโนร็อก
สิบเปอร์เซ็นต์
กัวโนก็คือค้างคาวร็อกก็คือหินหินในถ้ำค้างคาว
อ่า ครับ
เสร็จแล้วเราเราเอาตัวนี้ค้างคาวที่เราเอามาเอาจากกระบี่
อ่า
มันกินแมง
อ่า
ไม่ใช่ตามเมืองการทางราชบุรีนี่มันกินมันกินไม้ผล
บะ โอ้ค้างคาวไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนมันกินกินแมง
แสดงว่าขี้ที่ออกมานี่คุณสมบัติต่างกันว่าค้างคาวที่กินแมลง
มันต่างกินแมง กินแมงโปรตีนมันจะมันจะสูงกินผลไม้โปรตีนจะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยในปุ๋ยเราเนี่ยเกษตรกรร้อยรายเอาไปใช้ไม่เคยบอกว่าไม่ดีเลย
โอ้ ดีทุกราย
ดีทุกรายจนสวยอมรับว่าปุ๋ยที่ดีที่สุดก็คือที่นี่
<laughs> ครับผมดีที่สุดในประเทศไทยสวพูดเลยนะถ้าท่านไม่เชื่อลองไปเปิดคลิปดูได้
อ่า ครับ สวพูดเราไม่ได้พูดเอง เราไม่ได้พูดเอง
เราไม่ได้พูดเอง
ครับ
<laughs> ทีนี้อาจารย์ครับ
เรา ครับ
สามสิบ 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 สิบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆยังมีวัตถุดิบ
มีอื่น
มีตัวอื่นมีอะไรบ้างครับ
ของเรามีมีพวกโดโลไมต์
อ่าครับ
มีมีตัวเติมเข้าไปในนี้
ครับ
เพราะว่าในโดโลไมต์เองมัน เพิ่มแคลเซียม
อืม
เพราะว่าเวลาเราเราเอาไปปั้นเม็ดนาที่อื่นเขาใช้ฟิลเลอร์ใช้ดินในในการขึ้นเม็ดเพื่อมันเหนียวแต่ของเราใช้โดโลไมต์แทน
ครับ อ่า ครับ โอ้ไม่ใช้ดินเลย
เราใส่ไม่ใช้ไม่ใช้
ปุ๋ยอินทรีย์อาจารย์สรุปว่าไม่มีดิน
ไม่ไม่มีไม่มี
อืม
วิธี ว่าปุ๋ยอินทรีย์มีดินไม่มีดินนะ
อืม
คุณเอาในเม็ดเนี่ยใส่แก้วเลยครับ
อ่า
ใส่แก้วตั้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาที
ครับ
แล้วก็รินน้ำออกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้พอหมาดๆแล้วก็เอามาปั้นเม็ดดู
อ่า อ่า
ถ้ามีดินนะมันจะขึ้นเม็ดกลมดิ่งแต่ถ้าไม่มีดินนะทำอย่างไงก็ไม่รู้เพราะว่ามันมันมันไม่มีตัวเกาะ
ไม่เป็นเม็ด อ่า
ให้มันปั้นเม็ดได้
ครับ
แต่ถ้ามีดินปั๊บมันมันจะมีความเหนียวปั้นได้เป็นลูกกระสุนตั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงนกได้
อืม โอ้โห
แต่ของเรานี่ไม่มีทาง
อ้าวใครที่ยังไม่เชื่อก็ไปพิสูจน์แล้วกัน
อ่า พิสูจน์เลยเนี่ยพิสูจน์ได้ของเราพิสูจน์ได้
<laughs> ครับผม สรุปว่าเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพจริงๆอ่า
โอ้ยเราเฟ้นหามา เราทำปุ๋ยมาร่วมกับยี่สิบปีแล้ว
ครับผม
แล้วเราอยู่ทุกวันเรายังขาย
อืม
ปุ๋ยที่อื่นตอนที่ปุ๋ยเคมีถูกนะปุ๋ยอินทรีย์นะ
อ่า
ปุ๋ยอินทรีย์
อ่า
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นโรงงานอื่น
ครับ เปลี่ยนมาเลยบางคนก็ล้มเลิก
เปลี่ยนเป็นโรงงานมันบ้างโรงแป้งเออล้มเลิกแล้วก็ขายโรงงาน
อ่า ขายโรงงาน
ของผมตั้งแต่วันนั้นวันนี้มันยังอยู่
ยังอยู่
ปุ๋ยเคมีจะถูกจะแพงเขาเราไม่เกี่ยว
<laughs> เออ
ไม่เกี่ยวจะแพงไม่แพงถูกไม่ถูกเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยเพราะว่าเราขายตัวเราเอง
เออ ขายคุณภาพวัตถุดิบ
ขายคุณภาพ
อืม
ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าคนที่ใช้เคมีมานานไม่ไม่เคยใช้อินทรีย์เลย
อ่าอ่า
มันจะดีไม่ดี
อ่า
ก็คุณต้องต้องต้องทำใจคือต้องซื้อเคมีมาบวกมั่ง
ครับ
ถ้ายังไม่แน่ใจอ่ะแต่จริงๆแล้ว
หมายความว่าช่วงแรกช่วงแรก
ใช่
ครับก่อนที่จะเป็น
เมื่อ
อินทรีย์ล้วนๆอ่า
เนี่ยแต่กี้ในคลิปที่พิจิตรเขาเอาไปลองในนาข้าว
อ่า อ่า นาข้าว
เมื่อสองเดือนที่แล้วเขามา
เปิดคลิปให้ดูหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมเอาคลิปนี้ขออนุญาตเอาไปแทรกนะ
ที่ ได้ได้ที่ที่มาอบรมกันนะ อ่าอ่า
ให้คนดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยพูดพูดต่อ
ยังไงอาจารย์ยังไงอ่ายังไง
คือคืออ่าของเรารณรงค์เรื่องเครดิตคาร์บอน
อ่า
ไม่ได้ทำลายชั้นบรรยากาศ
แล้วก็ไม่เผาสลายตอซัง
ไม่ได้เผาเสร็จแล้วเอาไปทำที่พิจิตรเขามาดูต้นแบบของเราแล้วเอาเอาไปทำที่พิจิตรกมน
ครับ อ่า
นครปฐมเนี่ยเอาไปเผยแพร่เอาไปทำพิจิตรเสร็จแล้วพอเอาจุลินทรีย์ราดในนี้เขาหาว่าบ้า
โอ้ บ้า
อ้อยายคนนี้ไปกรุงเทพสามวันบ้ามาแล้ว
<laughs> มาอบรมที่ศูนย์เรียนรู้ของอาจารย์สมาน
เนี่ยมาเนี่ยกลับไปบ้าแล้ว
เออ
บ้าไงก็เอาจุลินทรีย์
มา เออ
ราดแล้วก็ย่อยฟางเขาบอกว่า
อ่า
ไม่ทำไม่ไม่ได้หรอกเขาหาบ้าในที่สุดเจ็ดวันเปื่อยฟางเปื่อย
อ่า ฟางเปื่อย
ฟางเปื่อยเขาก็เขาก็ตีตีตีเสร็จแล้วตีนานะ
อืมอืม
ทำทำเทือกแล้วก็ก็หว่านข้าว
ตำเทือก อ่า
วันนี้เป็นวันเกี่ยว
วันเกี่ยว
เนี่ยเพิ่งเพิ่งเสร็จ
ส่งส่งคลิปมาให้ดูในไลน์เมื่อกี้
อ่าได้ตันกว่าคนบ้าเนี่ยทำนาได้ตันกว่า
ตันกว่า ต่อไร่
ต่อไร่ได้ตันกว่าถามว่าทำไมได้
โอ้โห
ผมบอกอย่างนี้
เออ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อายุข้าวหนึ่งเดือนนี่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลยวันหนึ่งหนึ่งกระสอบตัวหนึ่งไร่หว่านไปเลย
อ่า อ่า
พ่นเลย
อืม
ใช้คนก็ได้โดรนก็ได้ฉีดพ่น
อืม
พ่นทั่ว
ใช้จุลินทรีย์ที่ว่า
ใช้จุลินทรีย์
อืม
ที่ว่าด้วยฉีดพ่นด้วยใช้ปุ๋ยด้วย
อ่า ครับ
พอหลังจากนั้นข้าวได้ห้าสิบวัน
อ่า
ผมว่าอย่างนี้ เขาก็ยังผมเขาบอกว่าเขาเคยใช้เคมี
อ่า
ผมบอกอย่างนี้แล้วกัน คุณเอาเคมีสามลูก
อืม
แล้วก็ในในแต่ละลูกเนี่ยห้าสิบกิโลเนี่ยคุณเอาสิบหกสิบหกสิบหก
ร้อยห้าสิบ อืม
สิบกิโลใส่เข้าไปในนี้
อืม
แล้วก็ผสม
อ๋อห้าต่อหนึ่งใช่ไหมเฮ้ย
ห้าสิบกิโลต่อสิบกิโล
ก็เท่ากับห้าต่อหนึ่งนะ
ห้าต่อหนึ่ง
อ่า
ผสมในถัง
ไอเนี้ย
ปูนถังปูนอ่ะ
ไอเนี้ยคือห้าสิบโลครับคุณผู้ชมปุ๋ยเคมีสิบโลเทลงในถังปูน
ห้าสิบโลเทใส่เท เทใส่ถังปูนแล้วก็จอบ
อืม
เคล้าเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่เครื่องใส่เครื่องพ่นเลย
เหมือนคลุกเคล้าปูนเลย อ่า
พ่นรับท้อง
ครับรับท้องก่อนข้าวทั้งท้องเหรอครับ
ก่อนข้าวตั้งท้องข้าวอายุสี่สิบห้าห้าสิบวัน
อ่า ครับ
ฉีดพ่นเลย
อืม
ฉีด เสร็จแล้วหลังจากนั้น พอข้าวออกรวงแล้วก็ใช้ใช้อินทรีย์ของเราเนี่ยใช้ใช้ฮอร์โมนฉีดอีกที
ครับ อืม อืม
เวลาข้าวออกหน่อยๆเพื่อเพื่อเพื่อ
เขาเรียกว่าอบนปลาใช่ไหมอะไรนะ
อ่าใช้ใช้ฮอร์โมนปลาสกัด
โอเค
แล้วก็ฉีดฉีดเพื่อสร้างแคลเซียมให้ต้นมันแข็งแรง
อืม อืม
อย่าให้ไอ้ไอ้ไอ้แมงมาเจาะคอรวงได้
อ๋อมันอบนนี่คือว่าป้องกันแมลงด้วยนอกจากว่า
ป้องกันด้วยป้องกัน
ทำให้ข้าวเจริญงอกงามแล้วอ๋อได้สองอย่าง two in one
ใช่ใช่ครับเราใส่สมุนไพร ทูอินวันเราใส่ไปด้วย
<laughs> ครับ
เสร็จแล้ววันนี้ผลออกมาแล้ว
อ่า
ร้อยกว่าถังแต่ร้อยกว่าอีกเท่าไหร่ไม่รู้
รายงานผลมาแล้ว อืม
คนบ้าที่พิจิตรเนี่ย เขาว่าคนบ้าได้ตันกว่า
<laughs> ตันกว่า
แต่ที่ผู้การเมื่อกี้บอกว่าตันกว่าตันเท่าไหร่ยังยังไม่รู้แต่เดี๋ยวเราเราบอกว่ากว่าแล้วกัน
ต่อได้ อ่า
หนึ่ง หนึ่งตันกันหนึ่งกิโลก็คือตันกว่า
ครับผม
อ่า
กอรมนเหรอครับอาจารย์
ใช่ใช่
กอรมนเกี่ยวข้องกับนาแปลงใหญ่อินทรีย์ตรงนี้ยังไงครับกับอาจารย์ยังไง
อ๋อเขาไปสนับสนุน
เขามาสนับสนุน
เครดิตคาร์บอน
หมายความว่า
ที่ ไม่ให้ไม่ให้ทำ เผาเผาฟางเออใช่ใช่เขาไปรณรงค์
ทำลายโลกบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศ อ๋อไม่เผาตอซังไม่เผาตอซัง
ให้ทั่วประเทศครับ ทำไม่ได้ทั่วประเทศยิ่งดี
แต่เขาเอาจุลินทรีย์อาจารย์เนี่ยไปสลายตอซัง
ใช่ใช่
แล้วก็ไปใช้ในนาข้าวในตอนระหว่างทำเทือกอะไรต่างๆแล้วผลผลิตออกมาก็คือ
ใช่ใช่ใช่ แล้ว ที่นั่นดินมันเป็นเป็นกรด
ครับ ครับ
แล้วมันมันไปย่อยไฮโดรเจนซัลไฟด์
อ่า
ย่อยสนิมเหล็ก ที่น้ำแดงๆเขาเรียกน้ำเป็นสนิมเหล็ก
สนิม สนิมเหล็ก
พอข้าวขึ้นได้สักเดือนรากจะดำแล้วก็ตาย
อ่า
แต่ใช้ตัวนี้รับประกันเลย
จุ
ไม่มี
จุลินทรีย์อะไรตัวนี้เลยซุปเปอร์ดีเลย
จุดที่ ไม่มีการไม่มีการตายเลย
<laughs> ไม่ตายเลย
ไม่ตายที่นี่ก็ได้ตันกว่า
แล้วข้าวก็งามดี โอเค
เนี่ยผลเราเราเราพูดหลักฐานมีหมด
หลักฐานมีหมด
ทางวิทยาศาสตร์ทุกอย่างพิสูจน์ได้เพราะนั้นแหละพี่น้องเกษตรกรนะ
<laughs>
ถ้ายังไม่แน่ใจว่าปุ๋ยอินทรีย์ใช้แล้วมันจะดีเหมือนเคมี
อ่า ครับ
ก็ต้องใช้เคมีมาบวกด้วยถ้าคุณยังไม่แน่ใจอ่ะ
ในใน ในช่วงแรกถ้าคุณยังไม่แน่ใจ
ในช่วงแรกอ่ะครับ
อ่า
สองลูกก็ได้สองลูกต่อหนึ่งลูกสามลูกต่อหนึ่งลูกแต่ผมทดลองมาแล้วสามลูกต่อหนึ่งลูกแคลเซียมแมกนีเซียมพวก
อ่า อืม
อ่าอ่าพวกสังกะสีพวกเหล็กพวกนี้มันมีพร้อม
ครับ
ในพืชเนี่ยต้องการอย่างละนิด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 อย่างโบรอนนี่ก็ต้องการนิดนึง
อืม
เอ่อพวกเหล็กก็ต้องต้องการนิดนึง
ครับ
พวกสังกะสีก็ต้องการนิดนึงนิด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 
คือมีธาตุธาตุอาหารรองนี่ครบเลยปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
พอเอามารวมแล้วโอ้ ครบ ครบ เพราะนั้นน่ะ เกษตรกรไม่ต้องกลัวเลย
อ่า
เราพิสูจน์ได้
ครับ
พิสูจน์ถ้าไม่ถ้าไม่ใช้ไม่ดีจริงแล้ว เอามาเมาเงินจากผมคืนไปเลย
เอาอย่างนี้เลยนะ
เออซื้อไปห้าตันนะผมให้ไปเลยเอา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 เงินไป
เอา
เอาเงินไปคืน
อาจารย์บอกกับกล้องเลยบอกพี่น้องเกษตรกรตั้งกล้องเลย
อ่า พี่น้องเกษตรกรนะถ้าไม่มั่นใจปุ๋ยของเรานะใช้แล้วไม่ใช้ไม่ได้ผลนะมาเอาเงินคืนเลย
เออ เออ ยืนยันเลยนะ
มาเอายืนยันมาเอาจากผมเนี่ย
ยืนยันด้วยเกียรติ
เออ
อาจารย์สมาน
ผมเนี่ยเจ้าของโรงงานมาเอาคืนเลย มาเอาคืนได้เลยครับเพราะว่าผมขายมายี่สิบปีแล้วไม่เคยเลยว่าใช้ไม่ดี
<laughs> เอานะ เออ เออ
ไม่มีเพราะนั้นนะถ้าใครว่าใช้ไม่ดีมาเอาเงินคืน
โอเค ครับ
ไม่ต้องใช้มัน
<laughs>
เออถ้าใช้ไม่ดีไม่ต้องใช้เราเอาเงินคืนเลย
อ่ะโอเคอาจารย์ย้ำหนักแน่นเลย
นั่นแหละเราเราไม่เอาเปรียบเกษตรกรวินวินกัน
อ่า วินวินกัน
เพราะนั้นน่ะใครใช้แล้ว ถ้าดีแล้วต้องบอกต่ออย่าไปอุบไว้อย่าเอาเอาเอานี่ไปเที่ยวซ่อนไว้
อืม อย่าไปดีคนเดียว
อย่าไปดีคนเดียวเกษตรกรเวลานี้นะ
<laughs> อ่า
ชาวนาก็เหมือนกันนะพอเสร็จเนี่ยมันเอากลับบ้านเลยใช้แล้วก็เอาเอาเอากระสอบขาวมาถึงกลวมตั้งไว้
อ่า เอา
แล้วนี่กระสอบดีๆเอากลับบ้านเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเอามาจากไหน
อ่า เอามาจากไหนยี่ห้ออะไร
มันจะดีเมื่อเดี๋ยวใช้แล้วดีเราเราจะสู้เขาไม่ได้
เพราะอาจารย์ครับ ผมสอบถามนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเวลาผมไปจันทบุรีโดยส่วนใหญ่นะ
ครับ
เขาเอาไปใส่ในทุเรียน
ครับ
หรือว่าที่สุราษฎร์ใส่ทั้งทุเรียนใส่ปั๊มน้ำมันแต่โดยเฉพาะที่กระบี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นปั๊มน้ำมันเขาใส่
ครับ ปั๊มน้ำมันครับ
ผมแล้วในภาคกลางอย่างพิษณุโลกที่เขาซื้อไปนะ
ครับ
สอบถามก็บอกว่าใส่ในนาข้าว
ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงว่าปุ๋ยอินทรีย์ในในนามในเครือข่ายของอาจารย์สมานเนี่ย
ครับ
มันเหมาะกับพืชชนิดใดบ้างครับอาจารย์
ปุ๋ยอินทรีย์เป็นเป็นเป็นแบ่งเป็นสองชนิด
ครับ อ่าครับ
ชนิดเม็ด
อ่า
ชนิดที่ปั้นเม็ดแล้วก็ชนิดที่เป็นผง
อ๋อมีสองชนิดคือปั้นเม็ดเนี่ยยี่ห้อว่า
ใช่ ชนิดอ่า
อาร์กิเทคอ่าตราสนฉัตร
อ่า ครับ
ไอ้นี่คือปั้นเม็ด
ปั้นเม็ดสนไอ้ ผงก็มีตาสนจัดเหมือนกัน
อ๋อมีเหมือนกัน
อ่ามีเหมือนกัน
ส่วนแบบนี้ซีตาตานี้
ก็ก็มีทั้งเม็ดทั้งผง
อ๋อมีเหมือนกัน
ก็มีเหมือนกันแต่ว่าเลขเลขทะเบียนมันคนละอย่างกัน
อ๋อ คนละอย่างกัน
ครับเลขทะเบียนข้างๆคนละอย่าง
เอาเอาเป็นสรุปว่ามีสองชนิดคือแบบปั้นเม็ดกับแบบ
ครับ
แบบ
แล้ววิธีการใช้
แบบไม่ปั้นเม็ดเรียกว่าไงดีแบบผง
ครับ แบบแม่ผง
อ่า
วิธีการใช้อย่างใน ที่เขาใช้กันหนึ่งเซตสำหรับรองก้นหลุมก็ใช้
ครับ อ่า
ปลูกอย่างอย่างปลูก ปลูกกระท่อม
อ่า
ปลูก กัญชา
อ่า
ปลูกทุกชนิดพืชทุกชนิดเอารองก้นหลุม
อ่า ยางพาราก็ได้เหมือนกัน
ยางพาราก็ได้รองก้นหลุมแล้วคลุกเคล้ากับดินที่เรามีอยู่ในนั้นน่ะที่จะที่จะปลูก
อืมอืม ดินเดิมตรงนั้น
ครับแล้วก็รองก้นหลุมเนี่ยต้นละหนึ่งกิโล
อืม ครับ ครับ
คลุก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 ให้หลุมกว้างนะหลุมสักห้าสิบเซนหกสิบเซนแล้วคลุกคลุกคลุกแล้วก็รองก้นหลุม
อ่าอ่า ครับ ไอ้นี่กรณีของของพืช
ปุ๋ยปุ๋ยผง
พืชทั่วไปพืชพืชไม้ผลด้วย
ใช่ใช่พืชทั่วไป ครับใช้กับปุ๋ยผงแล้วก็อันที่สองใช้กับพืชผัก
อ่า พืชผัก
ปุ๋ยผงใช้พืชผักดี
ครับ
แต่หนึ่งเข้าที่สามนาข้าวเพราะว่าใช้เครื่องหว่าน
อ่า เครื่องหวาน
ต้องใช้ชนิดเม็ด
อ๋อถึงจะเหมาะสม
เพราะมันไม่ฟุ้งไม่มันไม่กระจาย สวนปาล์ม
อืม
ได้ทั้งเม็ดทั้งผง
ได้ทั้งเม็ดทั้งผง
ครับถ้าถ้าเอาเม็ดก็ได้ผงก็ได้
ครับ
แล้ววิธีการใช้ในสวนปาล์มเนี่ยถ้าปาล์มอายุสามปี
อ่าครับ
ต้องใช้ สี่กิโล
อืม
สามปีสี่กิโล
ครับ
แปดปีใช้สิบกิโล
แปดปีใช้สิบกิโล
ใช่ใช้สิบกิโลวาวาระหว่างทรงพุ่ม
อ่ารอบส่งพุ่ม
ครับ ครับทุกๆสองเดือนสามเดือนเนี่ย
หมายความว่าต้นมันใหญ่มันกินอาหารมากกว่าต้นเล็กใช่ไหมฮะ
ครับ คือปาล์มเนี่ยตัดครั้งหนึ่งนะให้ดีนะแต่พอตัดยี่สิบวันเนี่ยตัดครั้งหนึ่งต้องใส่ให้มัน
อายุ ครับ ครับ อ่า ครับ
เพราะว่ามันไปเลี้ยงลูกรอบคอเลยหกเจ็ดแปดทลาย
อืม อ่า
ถ้าเราใส่ปุ๋ยแค่กระจี๊ดหนึ่ง
อ่า
เพราะปุ๋ยอินทรีย์
อ่า
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารมันจะน้อยกว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่จี๊ดหนึ่งมันไม่พอที่จะดึงจากลำต้นขึ้นไป
ขึ้นไปลูก
จากรากขึ้นไปลำต้น
อ่า
มันก็หมดแรงแล้วเพราะนั้นเราต้องใส่เพิ่มสองสามเท่าของปุ๋ยเคมี
หมดเลย อ่า
หนึ่ง อาหารหลักอาหารเสริมอาหารรองมีพร้อม
มีพร้อมมีครบ
ในการสร้างดอกออกผลสำหรับปาล์มเพราะนั้นเนี่ย <coughs> คนที่ใช้เคมีมานานๆนะจะใส่สามกิโลต่อไร่เนี่ยมันมันไม่ได้ผลหรอกครับ
ไม่ได้ผลต่อไร่
ใช่ไม่ได้ผลไม่ได้ผลสามกิโลสามกิโลต่อต้นก็ไม่ได้ผล
<laughs> ต้องต่อต้นนะ อ่าต้องสี่
อ่าปาล์มสามปีต้องสี่กิโลแปดปีใช้สิบกิโล
อืม อ๋อ
อ่าต้องให้ให้ให้เลยเลยปีแล้วก็ใส่ทุกครั้งที่เราตัด
แสดงว่า ใส่ทุกครั้งที่ตัด
ตัดแล้วก็ก็ใส่
ใส่เฉลี่ยตามอายุ
ใช่อายุครับ
ปาล์ม อายุน้อยก็ใส่น้อย
บางคนใส่นิดเดียวเมื่อเคมีมันจะมันไม่ได้ผลหรอกครับ
อืมมันไม่ได้ผล
ใช่
อื
ไม่ได้ผลแล้วหาว่านี่ไม่ดีอีกแล้ว
ม อืมหาว่าปุ๋ยอินทรีย์ไม่ดี
เพราะนั้นต้องใส่ให้สมดุลกัน
ซึ่งใส่หลายกิโลจริงแต่ต้นทุนเฉลี่ยแล้วยังถูกกว่า
อ้อถูกกว่าเยอะ
และอย่างพืชตัวอื่นล่ะครับนอกจากว่าปาล์มน้ำมัน
ก็ในในนี้ก็เหมือนกัน
หลักการใส่
หลักการใส่ของอย่างอย่างไอ้ทุเรียนก็เหมือนกันทุเรียนห้าปีก็ใส่หกเจ็ดกิโลเหมือนกันใส่รอบทรงพุ่ม
อ่า เหมือนกัน อ่ารอบทรงพุ่มเหมือนกัน
รอบรอบพุ่มไม่ห่าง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 ต้นไว้
ครับผม
ครับ
อันนี้กรณีของไม้ผล
ครับ
แล้วกรณีของนาข้าวล่ะใส่ปริมาณยังไง
นาข้าวเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่ใช้หนึ่งกระสอบ
นาข้าวนี่ควรจะเป็นแบบปั้นเม็ดอย่างเดียวใช่ไหม
แบบเป็นปั้นเม็ดใช้พ่น
ใช้พ่น
รอบที่หนึ่งเราใช้ ใช้หนึ่งกระสอบ
อืม
เพื่อรองก้นรองรองพื้น
ครับ
พอรอบรอบที่สองเนี่ยเราเราใช้
ต่อไร่ต่อไร่
สี่สี่ไร่สี่สี่กระสอบ หรือสามกระสอบหรือสี่กระสอบต่อปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเคมีหนึ่งลูกปุ๋ยเคมีสูตรอ่าสิบแปดแปดแปดหรือว่าสูตรสิบหกสิบหกสิบหกก็ได้ที่คุณใช้อยู่
ต่อ ครับ
เอามาหนึ่งลูกแล้วก็บวกนี่สี่ลูกก็ได้แล้วก็คลุกเคล้ากันแล้วก็พ่นเลย
อืม ครับ พ่นเลย
นั่นแหละเพราะว่าเพราะว่านาเนี่ยเพราะว่าถ้าถ้าถ้าทำไม ต้องใช้เคมีบวก
อืม
เพราะว่าคุณบางทีไม่เคยใช้อินทรีย์มาเลย
อืม
ใช้แต่เคมีมาตั้งสี่สิบปีแล้วพอปุ๋ยเคมีแพง
อืม อ่า
แล้วก็มีไม่ไม่มีที่ขายแล้วก็จะมาหันมาใช้นี้
เลิกเลย อ่า
แล้วก็ใช้แบบเคมีมันไม่ได้
อ๋อ
มันไม่ได้เพราะว่าดินสภาพดินความเป็นกรดเป็นด่างมันต้องปรับสภาพให้ให้สมดุลกันได้เลย ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า
อื
พี เอช อ่ะเวลานี้ในนานะผมเคยไปวัด
ม พี เอช
พี เอช สาม
อ่าครับ
สาม
น้อยมากเลย
สองจุดห้า สองก็มี
อ่า ครับ
แล้วเอาเอาปุ๋ยอะไรอินทรีย์ไปใส่หนึ่งกระสอบมันยังไม่กระเตื้องเลย
ไม่กระเทืองเลย
ครับของผมเนี่ยผมใช้อินทรีย์มาห้าหกปี
ครับ
ตอนนี้ในนาผม หกจุดห้า
อืม
หกจุดห้า เราใส่เคมีไปสิบอินทรีย์ไปสิบกิโลก็ได้ผลแล้ว
อ่า
สิบสิบห้ากิโลยี่สิบกิโลต่อหนึ่งไร่ได้ผลแล้วเพราะว่าพี
อ๋อ
เอช มันสมดุลกันแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในเรื่องการใช้ปุ๋ย
อินทรีย์
อินทรีย์หรือว่าปุ๋ยเคมีต้องให้เข้าใจตรงต้องเรียนรู้ตรงนี้ถึงจะได้ผล
จึงจะได้ผล อืม
เกษตรกรต้องเรียนรู้
อ่า
อย่าไปเชื่อคนโน้นคนนี้ต้องเรียนรู้ฝึกฝน
อ่า
หา หลักการใหม่ๆเข้ามาใช้ไม่ใช่เจอวิกฤตเคมีแพงแล้ว
เลิกเลยหันหลังเลิกไปใช้นี่เลยแล้วใช้น้อย
หันหลังให้เลิกเลย คุณต้อง โอกาสมาแล้วคุณต้องเปลี่ยนเลย
อ่า
ยิ่งใช้อินทรีย์เยอะค่า organic matter เยอะค่า
อืม
อินทรีย์วัตถุ
ค่าอินทรีย์วัตถุ
ค่า จี ไอ ค่าการย่อยสลายเยอะ
อืม
แล้วก็ดินตรงนั้นก็ดีขึ้น
อืม
มีไส้เดือนเต็มเลยเพราะฉะนั้น
อืมครับ
คุณใช้วิธีนี้ใช้ปุ๋ยตัวนี้กับเคมีนะถูกต้องแล้วครับ
อืม ครับผม
ครับ
เอาละครับอันนั้นก็สาระสำคัญว่าปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์สมานเนี่ยเหมาะกับพืชชนิดใดบ้าง
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆก็จะมีอยู่ข้างสอบแต่ที่อาจารย์ได้คุยวันนี้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหลักๆทีนี้ครับอาจารย์มาถึงประเด็นสุดท้ายผมเปิดดูใน
อ่ามีอยู่ครับ ครับ
YouTube ที่เคยลงของอาจารย์ไปนะ
ครับ ครับครับ
ส่วนใหญ่คนจะถามว่าอยู่ชัยภูมิซื้อที่ไหนครับ
ครับ
อยู่สงขลาที่ไหนครับอยู่จันทบุรีซื้อร้านไหนอยู่นครราชสีมาร้านไหน จะซื้อที่ไหนดีครับอาจารย์ปุ๋ยของอาจารย์เนี่ย
ง่ายง่ายง่ายครับเดี๋ยวนี้นะเราเรา หนึ่งกระสอบเราก็ไปส่ง
ส่งเลยเหรอ
ของเออของซุปเปอร์ซุปเปอร์เอส
เอกเพรส
ซุปเปอร์เอ็กเพรส
เออ
หนึ่งกระสอบก็ไปส่งส่งถึงบ้านเลย
เขาทำ
ติดต่อคุณทางคุณสุภชัยได้เลย
คุณสุภชัยเลย
ครับ
คือว่าเขาทำเหมือนลักษณะปุ๋ยสั่งซื้อเอกเพรสคือออนไลน์
ปุ๋ย อ่าออนไลน์ปุ๋ยปุ๋ยออนไลน์ ใครต้องการหนึ่งลูกห้าลูกสิบลูกไปส่งให้หมด
อ่า ส่งถึงบ้านเลย
สิบล้อก็ได้พ่วงก็ได้
ได้หมด
ตั้งแต่หนึ่งลูกยันพ่วง
อ่า
พ่วงก็สามสิบตันสามสองตัน
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็ไม่ต้องถามว่าจังหวัดไหน
ไม่ต้องแล้วเออซื้อจากไหนก็มาที่ทางลุงพร
อ่า ครับ
เกษตรก้าวไกลหรือว่าทางคุณสุภชัยซุปเปอร์เอ็กเพรส
อืม ครับซูเปอร์เอกเพรส
ซุปเปอร์เอสเอ็กเพรสได้ทันทีทุกด้านทุกเวลาหนึ่งกระสอบก็ไปส่ง
ได้ทันที อ่า ส่งถึงบ้านเลย
ส่งซื้อบ้านเลยรอรับไปเลย
<laughs> นะตามนี้เลย
เพราะนั้นคุณมั่นใจได้เลยครับว่าซื้อที่ไหน
อ่า
ที่นี่เลยครับ
ที่นี่เลยครับ
ครับ
นะก็นี่คือคำตอบสุดท้ายเลย
ครับผม ครับครับ
วันนี้ก็มืดพอดีเลย
มืดพอดี
ครับอาจารย์ก่อนจากกันวันนี้อาจารย์ครับช่วงนี้โอเคว่าปุ๋ยต่างๆแพงพืชผลบางตัวไม่ดีบ้างอะไรบ้างอยากให้กำลังใจ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอาจารย์ซึ่งเป็นผู้ผลิตปุ๋ยนะ
ครับครับ
ซึ่งคลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรอยากให้อาจารย์สื่อสาร ห่วงใยไปถึงพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศหน่อยครับอาจารย์
ครับ ครับ ก็เกษตรกรผมเองก็ทำเกษตรกรเนี่ยปลูก
ทำนาด้วย
อ่าปลูกพืชผสมผสานปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เคยต้องปลูกเพราะนั้นน่ะในเมื่อปุ๋ยเคมีมันแพง
อืม อ่า
คุณก็อย่าไปนั่นเลย อย่าไปท้อแท้ เราจะเรามีตัวปุ๋ยทดแทนปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ
อืม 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 อืม
ที่คุณคุณมีคุณภาพเทียบเท่ากับปุ๋ยเคมี เพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ต้องเลยสนใจติดต่อมาทางคุณสุภชัยซุปเปอร์เอ็กเพรสได้เลยครับ
อืม
ได้ทุกเวลา
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
<laughs>
ทันทีทันใด
ส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงบ้าน
อ๋อ
รับประกันครับ
รับประกัน
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับแหมมืดพอดี